ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้า วันนี้นิชามารื้อบ้านพื้นมะค่าโมงนะคะ ลูกค้า พื้นมะค่าโมง ใหญ่ๆหน้า19นะคะ หน้า12ยาว6เมตรนะคะ ลูกค้านะ ส่วนไม้พวกไม้เครื่องก็จะเป็นพวกไม้เต็งนะคะ ลูกค้าหนา2นิ้วอยู่นะคะ ไม้เครื่องนะคะ นี่นะคะหลังนี้ค่อนข้างจะ ใหญ่มากๆนะลูกค้านี่นะคะ กว้างมากเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ กว้างแล้วก็พื้นจะเป็นมะค่าหน้า19นะคะ ส่วนไม้เครื่องก็จะเป็น ไม้สักนะคะ ลูกค้าไม้สัก หน้า6หน้า7นะคะ ลูกค้านะยาวๆ6เมตรเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็หน้า3หน้า4ก็จะอยู่ประมาณ3เมตรนะคะ ลูกค้า ส่วนฝาก็จะเป็นสักนะคะ สักหนาๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าบ้านเขาจะตีแปะนะคะ ลูกค้านะ บ้านตีแปะส่วนมากฝา จะยาวนะคะ3เมตรแล้วก็6เมตรก็มีนะคะสำหรับฝานะคะ สำหรับไม้เครื่องก็คือเป็นไม้รวมแล้วก็มีไม้สักนะคะ ลูกค้านะ หลังนี้นะคะก็จะ ปนๆกันไปนะคะสำหรับ ไม้เครื่องนะคะ หลังนี้เสารู้สึกว่าจะเยอะนะคะ ลูกค้า เสาประมาณ30กว่านี่นะคะมะค่าลงมาอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้านะ หน้า19มะค่านี่นิชาจะเอา ไปทำ น็อกดาวน์นะลูกค้าน็อกดาวน์ นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะมะค่านะคะ เดี๋ยวเราจะจัด ทำน็อกดาวน์สวยๆเลยนะคะแล้วก็ พื้นมะค่าฝาสักนะคะ ลูกค้า ฝาจะเป็นลูกฟัก สัก ทั้งหลังเลยนะคะสำหรับน็อกดาวน์หลังนี้นะคะ ตอนนี้เราให้ช่างทำตัวไม้ไว้แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นบางส่วนนะคะ ลูกค้า ทำตัวไม้ไว้เป็นบางส่วน เดี๋ยวนิชาจะพาไปชมข้างบนนะคะ นี่มาแล้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะมะค่าหน้า19นะคะ ลูกค้า ใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ที่น้องมันยกกันอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะรับกันอย่างนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงมารับท้ายมารับท้าย นี่นะคะหน้า19นะลูกค้ายาว6 เมตรนะคะ ลูกค้า สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไป จัดทำน็อกดาวน์ให้ลูกค้านะคะ เราจะแบบว่าเลือกสรรแต่ไม้ดีๆนะลูกค้าน็อกดาวน์หลังนี้รับรองว่าที่ไหนก็จะไม่ทำเหมือนนิชานะลูกค้านะนิชาคือจะให้ไม้ดีๆลูกค้าไปเลย พื้นมะค่าฝาสักนะคะ ลูกค้านะ ฝาเฟียมสักเลยนะเฟียมซะด้วยนะคะ ลูกค้านะที่จะทำนะคะ ธรรมดาเราไม่ทำนะคะ เราต้องทำ น็อกดาวน์ให้แบบว่า ให้ดีไปเลยเห็นไหมคะนี่จะเป็นพื้นมะค่าทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เดี๋ยวเราไปขัดแต่ง ก็จะสวยมากเลยนะคะ หน้า19นะคะ ขัดแต่งก็สวยมากๆเลยอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ละ พื้นจะเป็นมะค่าแล้วก็สักปนนิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะ แต่แผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยจะเป็นมะค่าทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูมะค่านะคะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ แผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็อาจจะมีแตกบ้าง แต่เดี๋ยวนิชาจะไปโป๊มันก็สวยมากๆอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะสำหรับมะค่านะมันเป็นไส้อยู่แล้วมะค่านะคะ น้อยที่จะไม่เจอไส้นะคะสำหรับมะค่านะคะ แต่ว่าเป็นไส้ที่แบบว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไร เดี๋ยวนิชา ให้ช่างของนิชาโป๊นะคะ จัดการโป๊ปรับแต่งก็โอ้โหสวยงามแล้วลูกค้า นู่นทางนู้นก็เป็นมะค่าแผ่นยาวนะคะ ลูกค้านี่นะคะ แผ่นยาวไปนู่นเลยนะคะ อันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นหน้า13 14นะคะ อยู่ร่องนั้นนะคะ13 14นะคะอันนี้จะเป็น19นะคะ ลูกค้าดูหน้า19นะคะ แล้วก็ ไม้พื้นค่อนข้างจะหนามาก เขาจะเอาแบบเหมือนกับว่าจะเป็นไม้เครื่องนะคะ ลูกค้าหนา2 นิ้วเลยนะคะสำหรับไม้พื้นนะคะ ล็อกนั้นจะเป็น ล็อกนี้จะเป็นสักนะลูกค้าสักหน้า6นะคะ หนามากล็อกนี้สักหน้า6นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น อันนี้จะเป็นมะค่านะลูกค้าล็อกนี้จะเป็นมะค่านะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้องดึงไปแล้ว โอเคนะคะ ลูกค้าสำหรับเสา ชุดนี้ก็สวยๆนะคะ เดี๋ยวนิชาดูก่อนนะคะว่า เราจะจัดขายกันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะมีเสายาวลวดนะคะ ลูกค้านี่นะคะ อันนี้จะยาวลวดเลยนะคะ ยาวลวดขึ้นมาตรงนี้ก็คือ6 เมตรนะลูกค้านะ อันนี้ยาวลวด6 เมตร เสาทั้งหมดรู้สึกว่าจะมีประมาณ10 20 30น่าจะประมาณ1 2 3 4 5 10 20 25 29นะคะ โอ้โห โดนตะปูไหมเนี่ย29นะคะรู้สึกว่า29ต้นนะคะ บ้านค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเสาเดี๋ยวนิชาต้องดูก่อนนะคะว่า อาจจะต้องจัดไปทำเสานอกดาวเพราะว่าข้างล่างจะสวยมากนะคะ หน้า หน้า8หน้า9เลยสำหรับเสานะคะ เสาสวยๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำน๊อคดาวนะคะโอเค ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้ายังไงก็เอาไว้ติดตาม อยากได้ไม้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะเพราะว่าไม้ชุดนี้เราจะค่อนข้างยาวนะคะลูกค้า ยาวอยู่ที่6เมตร7เมตร8เมตรกันเลยนะคะลูกค้านะสำหรับไม้นะคะ โอเคตอนนี้เราเริ่มทยอยขึ้นรถกันบ้างแล้วนะคะบางส่วนนะคะ เราจะเก็บได้เท่าที่เก็บได้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ จะมาเอา ชุดตรงล่างกันนะคะลูกค้า อันนี้เราจะเก็บช่วงบนไปก่อนนะคะ วันนี้เราเก็บช่วงบนไปก่อน เสานี่ก็คือค่อนข้างจะสวยๆนะลูกค้า นี่นะคะอาจจะโอเค นี่นะคะไม้เราจะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจไม้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะสำหรับไม้นะคะ โอเคขอบคุณค่ะ